โอ้โหสวยนะเนี่ยใช่แล้ว
อุ้ยกลับมาแล้วแน่นอนอุ้ยเห่อะมากเลยไม่รู้จะจดหน้าไหนก่อนดี
ไหนอันนี้อะไรคะ
นี่
cheezetv D I Y วันที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่อย่างงี้ทำไว้
ใช่แล้วก็จะมี list ใช่ อุ้ย น่ารักมาก
น่ารักมากเลยอ่ะมันมันมันสวยมากเลยอ่ะมันใช่เลยอะค่ะอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้เลย
ได้ลาลา จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวดูใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
โย่ ทำอะไรกันเนี่ย พี่ tiew
ขาจะขวิด มา
มันช่าง
วันนี้เป็นกิจกรรมยามว่างของเราไงป้อ
โอ้ยโอ้ยอะไรกระเด็น ใช่ค่ะ
วันนี้เราบอกแต่ต้นเราว่าวันนี้วันว่างของเรา
ถูกต้อง
โอ้ยว่างจริง
ทุกวันเราต้องมีการออกกำลังกายค่ะเพื่อชีวิต
วะ ใช่ค่ะ
จิตแจ่มใสค่ะ
เพราะว่าถ้าเราว่างจากการ d.i.y เราจะชอบออกกำลังกายกัน
ใช่ค่ะพี่ tiew
โป้ก็ชอบแอโรบิก
ถูกต้อง
เดี๋ยว มองไม่เห็นเลย
อะไร
โป้อยู่ไหนวะ
อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
โอ้คำมันก็หนาวนิดนึงอะ
จริงเหรอ
ร้อนไหมข้างล่าง
ร้อนมากข้างล่างอากาศแออัดมากแบบอุณหภูมิแบบว่าความกดดันต่ำ
เออ ออกของคนนั้นต่ำใช่ปะ นี่นะคะถ้าใครว่างๆก็มาทำ d.i.y เสร็จแล้วก็มาออกกำลังกายแบบพวกเราก็ได้
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเล่นสเก็ตหรือว่าจะเต้นแอโรบิกนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นการ หยุดไม่ได้
โอเคค่ะอยู่ ทุกอย่างนะคะถือว่าเป็นการ d.i.y ทุกอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ววันนี้เราก็ได้
นี่
d.i.y
ใช่สมุดทำมือแบบนี้น่ารักน่ารักอย่าลืมเอากลับไปทำก็แล้วกันเพราะสมุดทำมือเนี่ยก็ถือว่าคล้ายๆเสื้อผ้าที่เวลาเราเสื้อผ้าเหลือใช้เราก็เอากลับมาทำใหม่นะคะให้เป็นชิ้นใหม่ขึ้นมาแต่นี่ก็จะเป็นกระดาษที่เราเหลือใช้เอามาทำเป็นรีไซเคิลใหม่นะคะก็คือเป็นการ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ถูกต้อง
เอ่อเอาของที่ไม่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะ
ใช่แล้วเป็นการ reuse นั่นเองนะคะ
ใช่ reuse นั่นเอง ตอนนี้ก็นิยมกันมาก ไม่มีใครซื้อของใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
ถูกต้องใช
ใช่
่
อย่าไปทำอย่างนั้น
นะคะ ประหยัดเงินกันเอาไว้
ใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะนี่
เอาเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพินช็อปนะคะ Chic and Easy d.i.y มาก
ใช่
ๆ เลยค่ะที่
ใช่แล้ว
อำนวยอุปกรณ์ให้เราใช้ในวันนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นนี่ไหมแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านพินช็อปเหมือนกัน
ที่พินช็อปใช่
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook ของเราใช่ไหมคะที่ facebook dot com slash cheezetvdiy
ถูกต้องค่ะ ชีทีวี d.i.y ค่ะ
รวมถึงทุกคนสามารถดูชมย้อนหลังได้ด้วยเช่นกันที่ bugaboo dot tv นั่นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่
อย่าลืมนะคะ ติดตามเราสองคนได้
ใช่ค่ะ
ทุกวันพุธค่ะ เวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ถึงสามทุ่มครึ่งทางช่อง Very True Vision แปดสิบห้าและช่องห้าสิบหกนะคะ
True Vision แปดสิบห้า ห้าสิบหก
เออ วันนี้ก็จะไปออกกำลังกายต่อแล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ
ติวกับปีโป้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อน
It's getting late, I don't wanna get on. It's time to wake up, it's time to come along. And I put on my best dress, say yes to this song. Just turn on your box, I will beg it to you.